หยุดได้ให้หยุดห้ามทำตอนอยู่บ้านไม่เป็นมงคล หากินไม่ขึ้น สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับเชื่อกันว่าเกือบทุกคนต้องเคยโดนผู้หลักผู้ใหญ่ทักว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ในบ้านเป็นประจำบ้างก็ว่าห้ามเหยียบธรณีประตูเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่บ้างก็ห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัวเพราะจะได้สามีแก่งานนี้หลายคนคงอดสงสัยไม่ได้ว่าความเชื่อโบราณเหล่านี้มาจากไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วจะเชื่อได้จริงหรือไม่ซึ่งในวันนี้ไลสาระชาแนลได้รวบรวม10ข้อห้ามที่โบราณว่าไว้ไม่ควรทำตอนอยู่ในบ้านแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรทำไมไม่ควรทำ ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นลองมาติดตามรับฟังกันครับ 1. ห้ามเหยียบธรณีประตูหลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตูเวลาเดินเข้าออกเพราะมีการบอกเล่า90ว่าที่ธรณีประตูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้งซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งไว้ป้องกันอุบัติเหตุเนื่องจากว่าบ้านในสมัยโบราณอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองจึงต้องทำธรณีประตูสูงๆเอาไว้ดักฝุ่นและน้ำไม่ให้พัดเข้ามาในบ้านและป้องกันลูกเล็กเด็กแดงคลานเล่นจนตกลงไปในน้ำนั่นเอง 2. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่าการกวาดบ้านตอนกลางคืนเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้านซึ่งแท้จริงแล้วบ้านสมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นบ้านยกพื้นสูงและพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ทำให้มีร่องเล็กๆระหว่างรอยต่อหากกวาดบ้านตอนกลางคืนก็อาจเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆตกลงไป ใต้ถุนบ้านและหาไม่เจอเพราะของไปกองรวมกันกับขยะนั่นเอง 3. ห้ามตากผ้าตอนกลางคืนว่ากันว่าคนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืนเพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปากโดยแท้จริงแล้วการห้ามตากผ้าตอนกลางคืนเป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้าเนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืนนั้นนอกจากจะเสี่ยงต่อการถูกโดนขโมยแล้วก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเปียกฝนหรือเปียกน้ำค้างที่สำคัญอาจมีสัตว์หรือแมลงมีพิษมาเกาะตามเสื้อผ้าซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายเมื่อคนในบ้านนำเสื้อผ้ามาสวมใส่อีกด้วย 4. ห้ามลับมีดตอนกลางคืนความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัวซึ่งบอกเล่ากันว่าในของมีคมเกือบทุกอย่างมักจะมีวิญญาณสถิตอยู่เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่นเพราะจะโดนผีผลักซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุหลักของการลับมีดตอนกลางคืนเนื่องจากตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อยทำให้มองไม่เห็นชัดเจนจนอาจมีมีดบาดมือได้ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระมัดระวังตัวจนอาจทำให้ล้มและเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง 5. ห้ามทำให้ครัวสกปรกคนโบราณมีความเชื่อว่าหากปล่อยให้ห้องครัวสกปรกจะทำให้อับโชคซึ่งความจริงแล้วหากปล่อยให้ห้องครัวสกปรกก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนไปกับอาหารและทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้ 6. ห้ามนั่งเล่นบนบันไดอีกหนึ่งความเชื่อที่หลายคนโดนผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเวลานั่งเล่นบนบันไดผ่านการบอกเล่า90หากนั่งเล่นบนบันไดจะทำให้คนในบ้านเจอแต่เรื่องร้ายหรือมีความทุกข์เบื้องหลังกลอุบายนี้มีไว้เพื่อเตือนไม่ให้เด็กๆนั่งบนบันไดเพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่นและอาจทำให้คนที่เดินสวนไปมาสะดุดหกล้มตกลงบันไดได้เนื่องจากบ้านในสมัยก่อนอยู่นอกบ้านและมีราวจับเพียงด้านเดียวหรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับนั่นเอง 7. ห้ามเดินข้ามขั้นบันไดเพราะว่ากันว่าหากเดินข้ามขั้นบันไดจะทำให้ทำมาหากินลำบากค้าขายไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่สำเร็จซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้นแต่เป็นคำสอนที่แฝงคติว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ควรทำตามอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำเกินความสามารถ และเป็นการสอนให้รู้จักคิดทำเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ทำอะไรข้ามขั้นตอน เหมือนกับการขึ้นลงบันไดให้ก้าวทีละขั้น เพราะหากก้าวข้ามก็อาจพลาดตกลงมา 8 ห้ามนอนหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกจะตกแต่งบ้านแต่ละที ก็จัดหาฮวงจุ้ยกันให้วุ่น เพราะเดิมมีความเชื่อกันว่า ห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากเป็นทิศของคนตาย จะทำให้ฝันร้ายและหลับไม่สนิท ซึ่งจริงๆแล้วปกติผนังฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นฝั่งรับแสงแดดตอนบ่าย จึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆ เมื่อตกกลางคืนผนังก็จะคายความร้อนออกมา หากหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกก็จะทำให้นอนไม่หลับเพราะรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเอง 9 ห้ามปลูกต้นไม้ที่มาจากวัด เพราะว่ากันว่าหากนำต้นไม้ที่เคยปลูกในวัดมาปลูกต่อที่บ้านเป็นเรื่องไม่ดี เนื่องจากต้นไม้ในวัดถือเป็นของสูง หากใครนำมาปลูกที่บ้านอาจทำให้ชีวิตตกอับ ซึ่งจริงๆแล้วการเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยากและอาจทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมนำต้นไม้จากวัดมาปลูกกันที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นกลอุบายเตือนใจอย่างหนึ่งว่าเราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตัวเองอีกด้วย 10 ห้ามปลูกต้นลั่นทมในบ้าน เนื่องจากชื่อต้นลั่นทมก็ยังออกเสียงคล้ายกับคำว่าระทม ซึ่งแปลว่าความทุกข์ เชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นลั่นทมก็จะนำสิ่งไม่ดีมาให้ ซึ่งแท้จริงๆแล้วนั้น ต้นลั่นทมเป็นต้นไม้ยางที่เป็นพิษและมักจะมีบุ้งมาอาศัยอยู่มาก หากปลูกไว้ในบ้านอาจเป็นอันตราย แต่ในปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลาย และมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ ความเชื่อโบราณก็คือกลอุบายอย่างหนึ่งที่คนรุ่นก่อนคิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดปัญหาในภายหลัง เห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องชื่นชมในหัวใจของคนโบราณในการหัวไว เอาเป็นว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหา หรือใครจะไม่เชื่อก็ลองพิจารณาตามเหตุปัจจัย จะทำตามไว้ก็ไม่เสียหาย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ